สวัสดีครับวันนี้พามา เสียบยอดทุเรียนนะครับ ดูกับวิธีการเสียบยอดทุเรียน นี่เป็นต้น ทุเรียนพื้นบ้านนะครับที่ เจ้าของได้ปลูกไว้นะครับ นี่เราจะเอายอด พันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ มาเสียบ เป็นก้านของใบนะครับมันยาวเกินไปก็ต้องตัดออก เดี๋ยวบีบีนะเดี๋ยวมันไม่ติดตลาด <laughs> คนเสียบบอกว่าอย่าเสียงดังนะครับเดี๋ยวจะไม่ติด
จะไปจะพูดแล้วมาเก่งโอ้ย
<laughs> ที่ที่บ้านไม่มีหอยครับ ไม่มีหอยแกง <laughs> อยากกินอยู่ครับหอยแต่ไม่มี
ไม่เอาห้อยเก่งนะห้อยกงตรงเนี่ย
หอย อยากกินอยู่เหมือนกันครับหอย เสียบยอดอย่างนี้ประมาณกี่วันครับติด
เออไม่รู้ครับ ดูถ้ามันแตกยอดนี่ก็ ยอดมันออกก็แสดงว่ามันติด
อ๋อครับถ้ายอดตายก็หมายความว่า
เสียบใหม่
เสียบใหม่
ต้องเสียบใหม่ครับ
<laughs> ถ้ายอดไม่เน่านะมันก็เสียบใหม่มี
แต่ว่า
มีผ่าออกให้นะไอ
ให้น้ำเลี้ยง ไหลออก
ไม่ใช่ครับ
เพื่อมันขยาย
ให้ให้น้ำมันออกเวลาน้ำน้ำมันจะคึงอยู่ข้างในนี้มันจะไหลออกทางนี้นะครับ
อ๋อครับ
ต้นมัน
ง่ายนะครับวิธีการเสียบ
มันจะไม่เน่านะครับ
เมื่อก่อนแกก็เสียบไม่เป็นครับเดี๋ยวนี้แกเริ่มหัดหัดเสียบ เสียบไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้แกเสียบเก่งครับ
ว่ามีผมมีเมียสามคนนั่นเสียบเสียบไปหยุด
จนไม่มีอะไรจะ
<laughs> เสียบมันในเมียสามคนเสียบนัด
เดี๋ยวนี้ก็เสียบเก่งไหมครับ
ถ้าถ้ามันมันติดอัน อันนี้มันจะออกเคี้ยวใช้ๆเลย
อ๋อพอ
ถึงมันแตกแตกยอดมาออก
วิธีติดตาวิธีติดตาที่ง่ายก็คือใจเพื่อน
อืม
แน่นอนครับ
ไม่ง่ายเหมือนกันเลยหนังชากันเหนื่อย
ต่างคนต่างตา
<laughs> ไม่ผมผมเองมาเท รู้แล้ว ล้วง เช็ดมาให้
ถึงหยดเดิมเลยให้มันแตกก่อนเนี่ยว่าถึงก่อนตัดออก
นั่น
เสียบ
ถ้ามันแตกมันเดี๋ยวผมก็ตัดเอง
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวพอมันติดจะมาทำคลิปให้ชมอีกครับ ใช้เวลายังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับ
ต้องหน้าที่กันซะ
โอ้ยน่าจะ สิบห้านาทีหรือไม่ก็ครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จ เห็นเขาว่ายิ่งนานยิ่งดี
แต่ว่านานๆเราจะได้กลมอยู่
ผมก็ คู่นี้ทำงานนานนะนะวางอีนอนเลยนะ
<laughs> ว่าเดี๋ยวนอนคุยตอนว่าตกลงราคาอยู่
อืม
นี่มันจะแตกถูมาเองอย่างไรนี่ดูทุกมาเองเลยมันเป็น
ไม่ก็มาตัดตรงนี้ออก
อ๋อ ถึงอีดูผือทีนะว่ามันนะมันได้เคี้ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจงขาวไป
อ่า มันจะแตกหยอดนี้หยอดนี้มันจะยืดออกมาเลยเคี้ยวใสๆเคี้ยวแก้มใส
ประมาณยี่ยี่ยี่สิบวัน ยี่สิบวันยี่สิบวันครับ
โอ้
เคี้ยวใสๆ
ก็รู้เลยว่า
มัน
จะติดไม่ติดนะครับ อืม ครับท่านผู้ชมดูนะครับ
แต่นี่ว่าว่าแบบภาคทางแบบคือประมาณว่านี่คือประมาณว่านี่หยอดที่มันออกมาคือประมาณว่าถาดถ้ามันโยนขึ้นโยนปนีวะตอนนี้
ครับตอนนี้เสร็จ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต้นข้างหน้าอีกนะครับ
แล้วแต่แต่แต่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ ฮะ ตรงนี้เหรอถือว่าถ้าว่าอย่าอย่าให้
ครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ
เนี่ยสักประมาณนี้ไม่ได้กันนะ อย่าต่ำเลย พอตอนนู้นเราคอยเล่มตัดออกกันเลยพวกนี้ไม่ผือหรอกจริงไหม
ไม่ถ้าว่าเราไหวต่ำมัน ตอนนี้เวลาออกมา กิ่งนั้นนี้เราลืมไหวได้เนี่ย แต่ถ้าทุ้งมันต่อเดี๋ยวเรากิ่งมันดุงว่าทุกไหวตาบนนู่น
อ๋อ อ๋ออ่ะอ่า
ใช่ไหม มันทุ้งมันทุ้งแต่เดี๋ยวเอากินยา มันขึ้นเรียนมันต้อง
ไม่ปลื้อ
เขื่อนก็นู่นนะ
เพื่อนเขาขึ้น
เออ
ลำบากเวลาขึ้นไปแต่งแต่งแต่งลูก
แตงโลกแตงทิ้งเลย
แต่ว่าเพื่อนเขาขึ้นนะครับ ไม่หลวงพันไม่ขึ้น
มันไม่เร็วนี่ โดดานแตงดอกแตงโลก
หลวง
ใหญ่ขึ้นเลี่ยนขึ้นเมียก็ไม่เป็นที
แตง เออไม่ไม่เชื่อ
หลวงพันเรายังไม่มีที่ขึ้นนะครับ ตอนนี้
ไม่เชื่อสาวๆลองดูได้นะครับถ้าไม่เชื่อนะครับ
อืม มาขึ้นเอาเองไงแต่พี่เชียวเฉยๆน้อง ใช่ไหม มาตอนนี้มันเร่งเลย
เพราะพี่ขึ้นไม่เป็น
ไม่ไม่เป็นไรครับ ตลกขำๆเราไม่ใช่ไม่ได้ พูดจาลามกอนาจารอะไรครับ
บอนี่เตียนชุดในรอบปีเลยนี่บอ
<coughs>
ถ้าบรรชมบรรยากาศมั่งตอนนี้คือเตียนชุดในรอบปีเลย นี่เพิ่งเท้านักสักสามเดือนได้นี่
นี่นะ
นี่เป็นสวน
สองเดือนได้สองเดือนสามเดือน
ทุเรียนของใครครับ พี่สัมพันธ์ครับ
ก็บวก
ของพวกพวกคนไหนครับ <laughs> น่าจะเป็นของน้องสาวแกนะครับ
ตกลงก็เป็นว่าที่น้องเขยหรือว่าน้องเขยกัน
ไอ้ไหนล่ะ
<laughs> ตอบให้ดีๆนะครับ <laughs> ก็ฟังดูแล้วก็เครื่อง ช่วงนี้เงียบๆอยู่นะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ ชุดก่อนน่ะดุ เงียบตั้งแต่นู้นเลยมัน รีบได้เลยเงียบนะ
มันก็ไม่เบื่อมันหาเลย มันในหน่วยนู้นมันเดียดเดียว
น้ำมันไม่ค้างในนี่ไง
อืม
แต่น้ำมันค้างมันหนาวพอช่วงนี้ดูพ้น ถ้าดูแหลงนั้นไม่ผือ แต่มันออกเนื้อกับตกตกปลาออก
แสดงว่า มีอากาศเข้า
ไม่ผือ มันมีช่องอากาศเข้าก็ขนาดนี้เลย อย่าให้น้ำค้างอยู่ข้างใน นี่ปลานี่มันไม่ออกเลยต่อเดียวผมว่าเจ้าต่อเจ้าหนู
มันได้ความชื้นนั่น
นั่นนะ ถึงยิงฝนตกแล้ว
เริ่มเริ่มอ่า
ต้องต้องการหลังต้องเว้นดูให้มันนะให้น้ำเราให้ได้ออกใช่ไหม
กัน กันตาเซฟนะครับ
มัน
ต้องเว้นดูให้มาต้องเว้นเนี่ยนะ
ต้องเว้นนะ
เออเว้นมันก็ไม่ออกไปไหนให้น้ำ
อืม มาปั้นตามทุกที
มีบางท่านนี่ทุกคนใช้ หลากซื้อไม้มัน
อืมเพิ่มรากงามเลยนี่ หาทักแม่นเลยนี่ลมแน่เลยนี่ตอนนี้
มันหนูนู่นต้องเหมือนกันบอกว่านี่ลมบอกว่านี่ลมอยู่พี่แหละตอนน้ำตัวมาที่น้ำพัดมาบน เดี๋ยวเม็ดมาก่อนเม็ดมาฝังไว้ตรงนี้นะซ่องข้ามันซ่องเม็ดนะนะสายคว้าพอดี
อืม
คือไม่ต้องกลับข้างนี้เดี๋ยวก่อนเม็ดมาฝังกัน ถ้ามันขึ้น
พอได้สามตอน
อืมสักช่วงตอนก็ได้ตรงดูตรงนี้เออสามตอนหนังมันนะ
นี่กันจังจริงนี่
ก็ออกแล้วกันไกล
ขาด
ตามันยาว
สามตาเสียบนะครับ
เนี่ยหมดนี่มันอีกัด <laughs> ปฏิกนีนั่น
หมดเลย
นี่มันดำดำ
อ๋อไม่หมดนี้หมดรำคาญหรอก
อืม
มันเคยหลักย้อมหมดนี้ อืม
ครับ ไม่ต้องฟันลงหลัง
มันไม่พอ <laughs> แต่นี่ตามันยาว
ตาสวยนะ ตาสวยมากครับนี่การเสียบ
ไอ้ นี่มัน <coughs> ไอ้ พวกพวกเทศ
ถึงมาถึงมาเลยถึงมาถึงมาเลยถึงบอกมึงปลิวตอนนี้ว่ามันแตกเนี่ยถึงข่อยบอกมึงมาตัดเลย
คือให้มันให้มันแตกออกมาพอยาวนั่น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 นี่ นั่นนั่นนี่ก็ นี่พอยาวแบบนี้ตึงนี่ พอยาว พอมันมันยาวนั่นนั่นนี่
อ๋อคือมันเนี่ยนี่ไอ้นี่จะมานี่โบตานี่มันแตกแตกขึ้นมาเองใช่ไหม
กับ ถึงก็มามาหลอกออก
ท่านผู้ชมท่านใด <coughs> สนใจก็กดไลค์กดแชร์กด
ถึงกับปั้น เอามา
ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
ปั้นตรงนี้ไว้หลักที่แล้ว
อืม
กด
อันนี้
กระดิ่ง
อ๋อคือพวกนี้คือตัดออกใช่ไหมถึงก็มาพันตรงนี้ไหม
กดติดตามครับ
กับนี่อันอันนี้มาปั้นตรงนี้ไว้
อืม
อย่ามันชิก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ถ้าเราไม่พกเราต้องห้าหมายมาขำมัน
สวัสดีครับ
กันมันชิกก่อนพอมันจับเลยไม่กี่